ที่ทำกรรมแม้นิดเดียวไปนรกเพราะอะไร เพราะเขาตระหนี่ พระพุทธเจ้าบอกว่าคนจนเนี่ย เงินเนี่ยหายไปกึ่งกหาปณะ หนึ่งกหาปณะก็เดือดร้อนแล้วใช่ไหม เวลาโยมจนๆเนี่ยนะ หรือขอทานเนี่ยโยมไปเอาเงินเข้ามาบาทหนึ่งเนี่ยเดือดร้อนนะ ใช่ไหม แต่โยมไปขโมยคนรวยเนี่ยบาทหนึ่งเนี่ยเดือดร้อนไหม คนรวยไม่เดือดร้อนไม่ทุกข์ โยมขโมยเงินคนรวยมาสลึงหนึ่งเนี่ยคนรวยทุกข์ไหม ไม่ทุกข์มีแต่จะแถมให้เองเอาไป100ไปเลยแล้วกัน นะอย่างเงี้ย ผู้เจ้าจึงบอกว่าคนที่ไม่อบรมจิตอบรมปัญญา ไม่อบรมกายอบรมศีล อบรมจิตอบรมปัญญา จะเปรียบเหมือนคนจน ทำกรรมชั่วแม้นิดหนึ่ง กรรมนั้นจะนำพาเขาไปนรก นะ โยมทำกรรมเหมือนกันเลยกับอีกคนหนึ่งนิดเดียวไปเกิดในนรก อีกคนหนึ่งทำกรรมเท่ากับไอ้คนเนี้ย แต่ไม่ไปนรก เพราะคนคนนี้อบรมกายอบรมจิตอบรมปัญญามาเป็นอย่างดี เปรียบเหมือนการใส่เกลือลงไปใน น้ำในแก้ว ใส่เกลือถุงหนึ่งลงไปในแก้วน้ำนี้เค็มไหม ใส่เกลือปริมาณที่เท่ากันถุงหนึ่งในแม่น้ำคงคาแม่น้ำคงคาเค็มไหม ไม่เค็ม นี่ ดังนั้นโยมจะทำกรรมอะไรก็ตาม วิธีแก้ ผู้เจ้าบอกให้แล้วอบรมจิตอบรมปัญญาให้มาก